ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Culture ที่นี่คือแหล่งรวมรีวิวจริงจากคนขับจริง ไม่ว่าคุณจะชอบรถ SUV ซีดานหรือรถตู้สารพัดประโยชน์เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกแบบตรงไปตรงมา เจาะลึกฟีเจอร์และความคิดเห็นที่ผ่านการทดลองขับจริง และถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดตอนนี้เลยเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปเจอกับอะไรที่ยิ่งใหญ่ และเราหมายถึง ใหญ่มากจริงๆ นี่คือ Isuzu MV เก้า ที่นั่งปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดแอร์ละมันอาจเป็นรถตู้ที่ฉลาดที่สุดแห่งปีนี้เลยก็ว่าได้ มาเริ่มกันเลยกับสิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุด รถคันนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้งานจริง มันไม่ใช่รถโชว์หรูหราที่เอาไว้จอดในโชว์รูมให้คนมอง แต่ Isuzu MV ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถูกออกแบบมาเพื่อทำงานขนส่งผู้คนบรรทุกของและทำทุกอย่างด้วยสไตล์ความปลอดภัยและความสบายที่เกินคาด รูปลักษณ์ภายนอกของ MV ดูแข็งแรงและทันสมัยด้านหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดมีกระจังหน้ากว้างพร้อมโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางอย่างโดดเด่นไฟหน้าเลดคมกริบให้ความรู้สึกมั่นใจและมีพลังมันไม่ใช่รถที่ต้องการเรียกร้องความสนใจ แต่มันแสดงความน่าเชื่อถือและน่าเกรงขามบนถนนอย่างเนียบเนียบเส้นสายตัวถังดูสะอาดตาและเป็นแอโรไดนามิกเหมาะสมกับรถในขนาดนี้ซึ่งช่วยทางด้านสมรรถนะและความประหยัดน้ำมัน ใต้ฝากระโปรงคุณจะพบกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าอาจจะฟังดูไม่หวือหวานักแต่สำหรับรถในประเภทนี้มันคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสิ่งสำคัญจริงๆ คือแรงบิด และเครื่องยนต์ดีเซลของ Isuzu ก็ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและสม่ำเสมอ มันให้แรงดึงที่เพียงพอเมื่อรถบรรทุกคนเต็มคัน ปีนทางชันหรือวิ่งทางไกลบนไฮเวย์และด้วยระบบเกียร์ที่ปรับจูนมาอย่างดี การเปลี่ยนเกียร์ก็รู้สึกได้ถึงความต่อเนื่องและสบาย เหมาะสำหรับรถตู้ที่ใช้วิ่งไกลๆอย่างแท้จริง เข้ามาที่ภายในกันบ้างนี่แหละคือจุดที่ MV ทำให้คุณประหลาดใจที่สุดเปิดประตูแล้วคุณจะพบกับห้องโดยสารที่กว้าง สว่างและออกแบบมาอย่างใส่ใจการจัดที่นั่งแบบเก้าที่นั่งไม่ใช่แค่ใส่ไปให้ครบแต่มันถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง เบาะนั่งแต่ละแถวกว้างขวางรองรับผู้ใหญ่อย่างสบายมีทั้งที่วางขาและที่วางศีรษะเพียงพอ ให้การเดินทางไกลไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ เบาะคนขับถูกยกสูงทำให้มองเห็นถนนได้ชัดเจน แผงแดชบอร์ดเรียบง่ายใช้งานง่ายไม่มีปุ่มเยอะจนสับสนจอกลางระบบ Infotainment รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อกับมือถือได้สบายมีบลูทูธระบบเสียงที่คุณภาพโอเค และช่องชาร์จไฟหอไลจุดกระจายอยู่ทั้ง สาม แถว อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าประทับใจคือระบบแอร์แบบ Dual Zone ที่มีมาให้เป็นมาตรฐานทำให้ผู้โดยสารด้านหลังเย็นสบายไม่แพ้คนขับ และยังมีช่องแอร์หลังที่กระจายลมทั่วถึง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสภาพอากาศร้อนแบบประเทศไทย ในด้านพื้นที่จัดเก็บ Isuzu ก็จัดเต็มมีทั้งที่วางแก้วลึกถาดวางของช่องใส่ขวดน้ำที่เก็บของด้านบนและช่องเก็บของหน้ารถที่ใหญ่พอจะใส่ได้มากกว่าคู่มือรถ ช่องข้างประตูกว้าง และด้านหลังเบาะก็มีช่องใส่แท็บเล็ตหรือของใช้เล็กๆน้อยๆรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้มีผลอย่างมากในชีวิตจริง พูดถึงเรื่องความปลอดภัย Isuzu ให้ความสำคัญอย่างมาก เอ็ม วี ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมการลื่นไถลและถุงลมนิรภัยหอลายจุดยังมีระบบช่วยผู้ขับขี่ล้ำสมัย เช่นระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบเตือนมุมอับสายตาการจอดรถตู้คันใหญ่แบบนี้ ไม่ต้องห่วงเพราะมีทั้งกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอดทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ทัศนวิสัยจากเบาะคนขับถือว่าเยี่ยม กระจกมองข้างขนาดใหญ่พร้อมไฟเลี้ยวในตัวก็ช่วยให้ขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้น รถตู้เก้าที่นั่งอาจจะดูน่ากลัวสำหรับบางคน แต่ เอ็ม วี ทำให้มันง่ายขึ้นปลอดภัยขึ้นและเป็นธรรมชาติมาก แล้วเรื่องการขับขี่ล่ะ นี่แหละคือจุดที่ เอ็ม วี โดดเด่นสุดๆ คุณอาจจะคิดว่ารถตู้ขนาดใหญ่น่าจะกระด้างหรือโยนตัวเยอะ แต่เปล่าเลย Isuzu ปรับช่วงล่างมาอย่างดีดูดซับแรงกระแทกหลุมบ่อถนนขรุขระได้ยอดเยี่ยมไม่ว่าคุณจะวิ่งทางด่วนหรือถนนในเมือง ห้องโดยสารก็ยังนิ่งและเงียบและด้วยฉนวนกันเสียงที่ทำมาแน่นหนา คุณแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์หรือเสียงลมรบกวนเลย ความประหยัดน้ำมันก็เป็นจุดแข็งอีกอย่าง เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรออกแบบมาให้ใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งขับทางไกลยิ่งประหยัดเหมาะมากทั้งสำหรับครอบครัวหรือธุรกิจที่ต้องการลดต้นทุนแต่ยังได้สมรรถนะและความจุครบถ้วน พูดถึงธุรกิจรถคันนี้ก็ยืดหยุ่นสุดๆ เบาะหลังสามารถพับหรือถอดออกเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ วันหนึ่งเป็นรถขนคนอีกวันเป็นรถขนของเหมาะกับโรงแรมโรงเรียนรถรับส่งสนามบินหรือแม้แต่ธุรกิจ Delivery อีกเรื่องที่ต้องพูดถึงคือความทนทาน Isuzu ไม่ได้เป็นผู้นำในตลาดรถเชิงพาณิชย์แบบบังเอิญ ตัวรถแข็งแรงวัสดุใช้ได้ทนและโครงสร้างถูกทดสอบในสภาพการใช้งานจริง ไม่ใช่รถที่คุณต้องเปลี่ยนทุก สองถึงสาม ปีแต่มันคือรถที่พร้อมใช้งานระยะยาว ด้านราคาก็ไม่แพงจนเกินไป Isuzu ตั้งราคามาอย่างสมเหตุสมผลคุณไม่ต้องจ่ายแพงเกินเพราะแบรนด์หรือของแต่งไร้สาระ แต่คุณได้คุณค่าในทุกตารางนิ้วของรถคันนี้ เมื่อเทียบกับรถเก้าที่นั่งอื่นๆในตลาดที่มักตั้งราคาสูงเกินจริง เอ็ม วี จึงเป็นตัวเลือกที่ฉลาดมาก แล้วใครเหมาะกับ Isuzu MV ปี สองพันยี่สิบห้า บอกเลยว่ารายชื่อยาวมาก ถ้าคุณเป็นครอบครัวใหญ่มีลูกหลายคนขนของบ่อย คุณจะชอบความกว้างขวางและความปลอดภัยนี้ ถ้าคุณเป็นผู้ขับรถรับจ้างหรือทำบริการรับส่งผู้โดยสาร ลูกค้าจะรู้สึกสบาย และคุณจะชอบความประหยัด ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจที่ต้องการรถสารพัดประโยชน์ นี่คือรถคู่ใจของคุณ หรือแม้แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบพื้นที่กว้าง ความยืดหยุ่นและความเชื่อถือได้ รถคันนี้ตอบโจทย์เต็มๆ สรุปแล้ว Isuzu MV เก้าที่นั่งปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้มาเพื่อโชว์แต่มาเพื่อใช้งานจริงมันไม่ได้พยายามเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ แต่มันโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ พื้นที่ความสะดวกความปลอดภัยความทนทานและความคุ้มค่าแอลมันก็ทำได้ครบทุกด้านในรถที่ดูดี แข็งแรงและยืดหยุ่นได้ขนาดนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ยกระดับการเดินทางของคุณในปี สองพันยี่สิบห้า ลองขับ Isuzu MV ดูสักครั้งแล้วคุณจะทึ่งกับทุกสิ่งที่มันทำได้ ขอบคุณที่ติดตาม Drive Culture ในวันนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้คอมเมนต์แชร์ความคิดของคุณและกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถจริงจากคนจริง แล้วเจอกันใหม่ ขับขี่อย่างชาญฉลาด ปลอดภัยและเดินทางให้มีความสุขเสมอ